ฉันได้ เอ้ย อะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เข้าไปดีกว่า เอ๊ะ
เธอน้อยแน่น้อยแน่
เฮ้ย
ฉันเห็นนะว่าเธอไปซื้อขนมจากผู้ชายฉันจะบอกเธออีกครั้งใช่ไหมห้ามยุ่งกับเขาแต่ทำไมเธอยังไปยุ่งกับเขาอีกอ่ะฉันเตือนเธอในครั้งมากนี่นะอีนี่
แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันแค่เผลอไป ดูโดรนเฉยๆอ่ะฉันแค่เดิน
ไม่จริงเธอจงใจเธอจงใจแน่นอนฉันเห็นเต็มตาสองหูสองตาเพื่อนฉันบอกเรียบร้อยแล้วและอีกอย่างนะฉันเตือนเธอแล้วครั้งแรกฉันเจอเธอเธอยังจำไม่ได้เองเธออีนกสองหัวเอ้ย
ใครนกสองหัว
ก็เธอไง ทำหน้าแอปแบลตีแบลแต่แยกกับคนชาวบ้านเขาหนูนี่เอานี่ตีถึงหน้าเธอ
เอออย่าเลยฉันว่าถ้าเธอโดนถ้าใครไม่เห็นเข้าที่นี่เขาเธอน่าจะโดนจับนะ
ฝากไว้เนี่ยอีเหี้ยจำเกไว้นะ
ฉันไม่ได้ซื้อตัวเฮียหรอก
ฉันจำเกไว้นะ ตายซะเถอะ
อ๋อทำไงอ่ะ <laughs> วันนายคนนั้นเลยอ่ะ ฉันก็แค่อยากไปดูเฉยๆเอ๊ะนี่ฉันยังมีเบอร์ของคนนั้นเนี่ย ที่ศัลยกรรมอ่ะเดี๋ยวโทรหาเขาดีกว่า ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันพร้อมแล้วที่จะศัลยกรรมค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมนะคะ
อืม
เตรียมใจหรือยังคะ
เตรียมแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ไหนนะคะ
ที่เดิมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงก็จะไปละ เดี๋ยวเดินไปดีกว่า ร้านนี้ใกล้ๆ เตรียมกระเป๋ามาพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณหมินตาคะนั่งเชิญนั่งเลยค่ะฉันสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณรู้ชื่อฉันได้ไงคะ
ฉันรู้จักน้อยๆค่ะ
อุ้ยวันนี้ใส่กางเกงคู่กันเลยเหรอ
เพราะว่าเบอร์คุณนะคะมันเป็นชื่อคุณค่ะ
ใส่กางเกงเหมือนกันซะด้วยซื้อร้านเดียวกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ มานั่งกันค่ะ
ค่ะ
คุณพร้อมจริงๆนะคะที่ศัลยกรรมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเรางั้น
จัดทรงผมให้ด้วยจัดทุกอย่างให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะที่บริการของเรานี้ดีทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าคุณนั้นที่หน้าตาดีตลอดไปเลยนะคะ
นะคะ
ว่าแต่คุณศัลยกรรมไปทำอะไรเหรอคะ
ฉันต้องการไปแก้แค้นค่ะ
แก้แค้นไปเหรอคะ
แก้แค้นพวกที่ด่าฉันค่ะ
อ๋อค่ะงั้นไปกันนะไปตอนนี้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ นี่
อุ๊ยรถตำรวจไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะถึงที่คุณนั้นจำตัวจำใจก่อนนะคะ ไม่ว่าแต่ภาย
ค่ะเอ้ยมีเด็กค่ะมีเด็กค่ะจอดก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ถึงแล้วเหรอคะ
ถึงแล้วค่ะ ลงมาเลยค่ะ
ค่ะ
ที่นะคะ ที่คลินิกของฉันเองนะคะ ตามฉันขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาเลยนะคะ เข้ามาในห้องตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็คือคลินิกนะคะ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะคะฉันจะไปเรียกแบบพยาบาลหมอมาแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
นั่งรอตรงนี้นะคะ
ค่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จนะ เสร็จยังเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จ งั้นเดี๋ยวรอมาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันคือทีมแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาข้างในเลยนะคะ
ค่ะ
มาวัดความสูงคุณเหรอคะว่าคุณสูงกี่เมตรคะ
ค่ะว่ายังไงคะ
หันหน้ามาตรงนี้ค่ะ หันหน้ามาตรงฉันค่ะ
นี่เหรอคะ
ใช่ นี่คุณสูงประมาณ200 มิลลิกรัมนะคะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
โอเคค่ะ มาตรงนี้ได้เลยค่ะ นั่งค่ะ นอนเลยนะคะ เดี๋ยวหมอชีทำการผ่าตัดหน้าคุณเลยนะคะอ๋อลืมคุณต้องไปเปลี่ยนชุดค่ะ
ค่ะ ชุดไหนคะ
ชุดนี้ค่ะ ตามฉันมาค่ะ
ค่ะ
คุณต้องเตรียมชุดแบบ เหมือนจะอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไปค่ะ เข้าไปในห้องนี้นะคะ
แป๊บนึงนะคะ
นอนค่ะ
ขอเอากระเป๋าออกก่อน ค่ะ
คอ เดี๋ยวไปแรกนะคะ เราก็ชิมวัดก่อนนะคะ ว่าเราก็จะขีดตรงหน้าคุณออกมานะคะ <laughs> แล้วเราก็จะเอา เขียนขีดหน้าคุณก่อนนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือแบบปากกาแล้วค่ะ ปากกาแบบออกรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะ
<laughs> นี่คอจีจีจีอ๋อได้คุณนี่น่าจะเหมาะอย่างอันนี้นะ
ค่ะเสร็จยังคะ
ยังแป๊บนึงนะคะ อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม อืม โอเคค่ะ ถึงเวลาผ่าตัดเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องฉีดยาชาแป๊บนึงนะคะ เผื่อคุณ
ยานอนหลับเหรอคะ
ยาชาค่ะ ยานอนหลับก็ได้ค่ะ ชิว
อ๋อไปนอนดีกว่า เอ๊ะโอ๊ยทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
วันนี้ค่ะ
ค่ะ
และคุณถอดได้เลยนะคะถอดได้เลยค่ะได้คุณที่
ถอดมาจ้ะค่ะ
ถอดได้เลยค่ะ
ค่ะ ถอดได้เลยเหรอคะฉันไม่รู้เลย
นี่ค่ะยังนะคะเห็นไหมคะ
วิแป๊บนึงเด้อ วิ วิ วิ
สวยไหมคะ
เออ สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอันต่อไปนะคะก็ต้องไปเปลี่ยนทรงผมค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ที่ไหนคะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปทำแต่งหน้าทำผมแล้วก็ไปอันนั้นค่ะ
ค่ะ ที่ไหนคะ
อันนี้รายการที่คุณนะคะแบบไปหาน้องสาวฉันได้นะคะน้องสาวฉันเปิดที่ อยู่ใกล้ๆร้านไอติมค่ะ
มีบัตรประชาชนเหรอ
ใช่ค่ะ
ร้านไอติมเหรอคะ
ข้างๆร้านไอติมค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเดี๋ยวอายเขา
ค่ะแล้วฉันก็ไปเปลี่ยนก่อนค่ะโอ้ยอะไรเดินไปดีกว่าอุ้ยคนโคตรเยอะเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวผู้หญิงที่ผมสีส้มใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้เขาเสียมากเลยค่ะพี่ รับรองคนอื่นจำเขาไม่ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยมาแล้วค่ะ เอ้าสวัสดีค่ะ
ใช่คนที่รูปหน้าแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉันมาจัดทรงผมค่ะ
อันดับแรกนะคะ
สระผมก่อนเหรอ
สระผมกันค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
นอนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวฉันทำการบริการคุณอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะว้าว
นุ่มนวลเลยนะคะ
อืมอืม
นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ
คอ
มาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
ตัดผมเหรอคะ
ได้ค่ะถึงเวลาปกแปลงทรงผมคุณใหม่ค่ะ รับรองนะคะทรงผมวันนี้ดูน่ารักดูสวยมากเลยค่ะหวานใจคนอื่นแน่นอนเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ว้าวจะเป็นไงเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ ยังดูเลยนะคะว่าคุณสวยไหมคะ
ว้าว โคตรสวยเลย
รับรอง หน้าตาคุณนี่ดูดีไม่ต้องร้องไห้นะคะเดี๋ยวมาเคด้าที่หน้าตาคุณมันนั้นออกทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือที่ทำชุดนะคะถ้าเกิดคุณจะไปเปลี่ยนชุดฟรีเลยนะคะแล้วให้คุณฟรีค่ะนี่ค่ะการ์ด
ค่ะ ไหนคะ
ไปเลยค่ะ ที่ข้างๆโรงพยาบาล พี่สาวฉันค่ะ
โรงพยาบาลเหรอคะ
ข้างๆโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อุ้ยน่าจะร้านนี้แหละ
ได้ค่ะพี่ผู้หญิงที่หน้าตาสวยๆเหรอคะ ได้ค่ะรับรองค่ะดูจัดให้เขาแบบโบเลสสวยมากเลยค่ะวันนี้เดินเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนนะคะ
เอ่ม สวัสดีค่ะ ใช่ชื่อนี้ไหมคะใช่ชื่อของร้านนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ชุดตามสบายเลยนะคะชอบชุดไหนเอาเลย
ช่วยแนะนำซื้อให้หน่อยได้ไหมคะ
ถ้าชุดสลับหุ่นน่าจะเป็นชุดแบบ
ไปลองใส่ก่อนนะคะโอ้สวยมากเลย
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ งั้น มีแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เมื่อเดี๋ยวนางจะมาสักทีนะฉันจะรอแก้แค้น
นั่นไงเห็นอยู่หน้าบ้านละ
โอ๊ยนั่นไงมาแล้วอีกรี เออ นี่ ขอโทษค่ะ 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 ขอโทษค่ะ
ขอโทษอะไรเหรอ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษอะไรไม่ทราบ
หนูขอโทษนะคะที่ด่าพี่เมื่อกี้นะคะ
นี่เธอ เป็นลูกเจ้าของโรงแรมเหรอ
ใช่ค่ะ นี่พี่จะมา คือพี่มาเช่าโรงแรมเหรอคะเช่าเลยนะคะเช่าตรงห้องไหนนะคะ ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามคะ
ห้องฉันมีอยู่แล้ว
ไหนคะ
นี่ไง
ฮะ <gasps>
ตกใจไปทำไม
นี่มัน แต่ว่านะนี่เธอ
ใช่
<gasps> เธอจะไม่เปลี่ยนหน้าอย่างนี้ฉันไม่เชื่อเธอไปเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ค่ะคนไม่ใช่คนนี้เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะเขาเป็นคนจนค่ะและอีกอย่างนะคะหน้าตาเหี้ยมากเลยค่ะไม่สวยนะคะไม่ใช่คุณได้ดอยค่ะ
ใช่สิ แค่ฉันไปศัลยกรรมมา
ไม่ใช่ <gasps> ศิลกรรม
ใช่
ศิลกรรม
ช่วงนี้ระวังหน่อยนะ พูดมากเยอะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะแม่
เดี๋ยว
แม่
หยุดตรงนี้
อะไรคะ
จะไปไหน
อะไรคะ
นิดเดียวก็จะทำเป็น ควรจะอบรมสั่งสอนเธอยังไงดี
นี่เธอเอานี้มาทำไม
ก็จะฆ่าเธอไง
No ไม่นะ
หวังว่าคงไม่มีใครเก็บศพแกหรอก จะเอาไปไว้ตรงนี้ดีกว่า